อันนี้น้องอย่างก่อนนะนี่
น้องแจ๋วค่ะ
น้องแจ๋ว น้องแจ๋วกับสารที่เข่าเป็นเนาะ โอ้ โอ้เขียดแม่เขียดแม่หนาวบ่นี่ เขียดแม่หนาวพี่น้องมึงนี่ นี่มาแบบนี้เลยเด้ เขียดแม่หนาวครับปาด จักโล หนึ่งกิโลพอดี ซื้อไปกินอยู่ไส
อยู่บ้าน
บ้านใด
อยู่ลาว
อยู่ลาวพุ่นวะ
แม่นอยู่ปากน้ำ
อยู่บ้านหยัง เบิ่งนี่พี่น้องปลาปลาตองเราบักใหญ่ๆ เออ
ลูกค้าครับ
โอ้อันนี้ปลาหยังอันนี้
ปลาเสาครับ
ปลาเสา เอียนอันนี้ส่วนนี้แม่ค้าครับนี่แม่ค้าคนงามแม่ค้าอยู่บ้านใด
บ้านหัวบึงท่าค่ะ
หัวบึงท่า โอ้มาขายคือดูอยู่วันนี้นี่คือหากนมา
ปิดเทอมมาช่วยย่าค่ะ
ปิดเทอมก็เลยมาช่วยย่า
สาวมุกดาหารจ้าสาวมุกดาหาร
ฮะ สาวมุกดาหารบ่
จ้า
โอ้เพิ่นเลือกกำลังเลือกรีบเข้า
ใช่ค่ะ มาเลาะตลาดลาว
มาเลาะตลาดลาวนะพี่น้อง
มาหาติบข้าวไปวัด
หาทิพเข้าไปวัดน้องหยังครับนี่
อันนี้ค่ะ
น้องแอนนี่
จ้า
อ้าวเลือกหยังกันเนาะนี่เนาะ
กะลำจ้ะ
เลือกกะลำแม่ค้าก็คักเลยล่ะได้มองนั่งดีขนาดเลย
อีก
เออ
เออ
ห่มพอดีนะ
หรือเปล่ามันแบบคู่ค่ะ เนี่ยเฮ้ย นี่
บอสของกินเฮาผม อันนี้ห้องหมากยังก่อนนี่
ผักแมว
ผักแมว โอ้บักสู้บ่
ลาวเอิ้นได้
ลาวเอิ้นบักสู้ อืม ลาวเอิ้นบักสู้พี่น้อง
เบาหวาน
บักสมหม้อพี่น้องนี่ เป็นยาได้บักสมหม้อนี่อืม ฝั่งทางพี่พี่น้อง ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งประเภทว่าปลาเอือบอืมเพิ่นเฮ็ดเอือบปลามาเนี่ยพี่น้องนี่ฝั่งทางนี้ ประเภทว่าเอือบปลามาแล้วก็เอาไปนึ่งได้เลยเพิ่นกั้นให้อย่างคักเลยกั้นประเภทว่า ก้างนี่ขาดออกเลยบ่มีฮอดก้างให้ย่ำเลยว่าต่อไปเออ ปลาตองเราพุ่นน่ะป๊อดงามขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ถึกถึกเบ็ดนี่ถึกมอง ถึกเบ็ดเนาะโอ้สดๆเลย ปลาอันนี้ปลาเพาะ อืมปลาเพาะเริ่มมาแล้วพี่น้องปลาเพาะนี่เริ่มเริ่ม เริ่มมีปลาเพาะให้เราได้เห็นแล้วเออได้การได้การได้การ
เก็บเมื่อวานนี่เด้
โอ้พี่น้อง ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกนี่ขายได้ไดปลาหมึกนี่
เก้าบาทจ้า
ปลาหมึกนี่เก้าบาทพี่น้องเอ้ยนี่ แม่ปลาหมึกนี่นี่
เก้าบาทจ้า
เอาไปทอดบ่ได้เลย
โอ้ยไทยลูกแท้เด้อ
<laughs> เอาไปอ้อยไฟได้พี่น้องเอ้ย เออ ปลาหมึกอันนี้เอาไปอ้อยไฟได้ครับอย่าไปทอดกินได้ เออมับได้นี่ <laughs> ได้ยังเมื่อกินแม่
เออ
ฮะ
ได้หน่อไม้ได้ค่ะ
ว้าคือกินมังสวิรัติแท้ อืม มังสวิรัติได้ของเพิ่น เออคักคักคัก
สี่สิบจ้า
โอ้ ยแม่เฒ่าเราซื้อกุ้งเมื่อแม่เอาเมื่อซื้อกุ้งบ่แม่บ่หรือซื้อกบ
จ้า
เอากบบ่อืม
กินเหลือกองห้าสิบสองกองเก้าสิบจ้ากุ้งฝอยกับกองละเก้าสามกองห้าสิบจ้า
พี่น้องทางพี่ก็คักเด้อนี่เด้อ มาตามมาตามมา
แต่มามาเอาต่อ
พี่จีรอก็มีพี่น้องเอ้ย
สดเลยน้องวัวน้องควาย
จีรอครับอันนี้จีรอกองละ
ต่อนี่กอง
กองละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
มาพี่ต่อ เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโลบ่หรือหรือก้อนโอ้ให้เป็นกองเป็นกองไว้แล้ว อันนี้กองละร้อยห้าสิบนะครับตัวต่อ หลายดินี่อันใหญ่นี่เด้ ห้าร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ยหลายเด้นี่คือว่าหลายเด้อ ได้หลายเอาไปแกะออกนี่ว่ามันน้อยๆนี่นี่ ได้หม้อหนึ่งคนได้นี่นะมันสองสั้นนะ ตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนธรรมชาติน้อยๆเอาไปขั่วนะแม่เนาะ
ทอดแบบอันนี้มันไข่แหละพ่อ
โอ้ไข่พ่อหมอช่วงนี้บ่ตั๊กแตนไข่ได้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวมื้อนี้นะครับอาหารการกินเฮานะ ก็สิมีความหลากหลายนะครับอย่างปลาเข็งนี่บ่ค่อยได้เห็นดอก นะยิ่งปลาเข็งธรรมชาตินี่บ่ค่อยเห็นเลย เพราะทุกมื้อนี้ปลาเข็งสิเป็นตัวใหญ่ๆ เป็นปลาหมอใหญ่ปลาหมอว่าไงปลาเข็งใหญ่แต่ตอนนี้คือปลาเข็งน้อยนี่พอปิ้ง อย่างปลาข้อหน้านี่พี่น้อง นี่ สดๆเลยปลาข้อหน้านี่แบบของแท้ เนาะแม่ของแท้
แกงดอกแคเลยแซ่บ
ใส่แกงดอกแค่บ่แม่
แม่แกงดอกแคใส่มะขามเปียกนี่แซ่บ
โอ้
ยำลมไปนี่แก้แก้หวัดพร้อม
ปลาข้อนี่เด้
ค่ะ
โอ้คัก
แกงส้มดอก
พี่น้องเอ้ยคักคักเด็ดเด็ด ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำเฮาแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย หากะฮู้ได้ว่ากระต่านี่มีประโยชน์ <laughs>
ยังน่ะ
เออ เพิ่นยังเพิ่นยังยากนะ เลยกลายเป็นเก้าอี้ได้พี่น้องเอ้ยกระตาเพิ่นน่ะนะเออแม่นความเล่าหั่นล่ะเนาะ
มันนั่งบ่ได้
มันนั่งบ่ได้นะแม่เนาะเออเฮ็ดโกโจ้อยู่นะแม่เนาะ บ่ได้บ่ได้ต้องนั่งนะแม่ ซื้อเอาของกิน ป๊าดพี่น้อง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  ต่อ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 อีหลี ต่อแน่ ต่อแน่ ต่ออยู่บ่
บอบ่ให้ต่อ
บ่ให้ต่อโอ้ยเนาะเออคันห่มจะไปใส่มื้อนี้
ขนมไม่ได้ถือมา
บ่ได้ถือมาคาดคาดว่ามันสิบ่ฮ้อน
คือว่าสิหนาว
คือมันสิหนาว ฮ้อนซะเลยนะครับพี่น้องครับเบิ่งต่อเรานี่ตัวบักใหญ่ๆขอดึงมาเบิ่งให้เด้อ นี่พี่น้อง ใหญ่อีหลีเด้ของเราพุ่นน่ะ โคตรว่ามันใหญ่ต่อเราครับพี่น้องเอ้ย ขายเท่าใดต่อเฮามื้อนี้
โลละหกร้อยซาว
โลละหกร้อยซาวโลหนึ่งหกร้อยซาวพี่น้อง ว่าไงวะสั่งทางห้าง นะครับน้ำหนักเท่าไหร่มันเป็นต่อหลุมใช่ไหม เออตอนนี้ตอนที่ก่อนที่มันจะมาเนี่ยมันเป็นต่อหลุม แต่พอมันมาอยู่นี่มันเป็นต่อลังเออนะครับนี่ ต่อลังนะ
ตอนลำโพง
<laughs> อันนี้ซื้ออย่างเจ้าสิซื้ออย่างเมื่อ
กำลังเบิ่งต่อค่ะ
กำลังเบิ่งต่ออยู่บ้านใดนี่
อยู่หลักศิลาค่ะ
บ้านหลักศิลาเอาไปเฮ็ดอย่างต่อ
ส่วนมากเขาก็เอาไปอ่อมไปแกง
เอาไปอ้อมบ่
ค่ะ
โอ้อ้อมก็สิแซ่บเนาะ ยายนั่นแนะนำว่าเอาไปก้อยว่าซั่นก็ได้คือกันบ่ก้อย ยังบ่เคยบ่แม่ ลวกซะก่อน โอ้เฮ็ดคือลาบนี่บ่แม่ แซ่บได้เป็นบ่นานได้อีกเมนูหนึ่งแล้วพี่น้องไอ้ตีใส่ไข่ก็ได้ว่าซั่นทอดใส่ไข่นั่นตีใส่ไข่ก็ทอดก็แซ่บคือกันอีกพี่น้องไอ้ต่อโลละหกร้อยกว่าบาทพี่น้องบ่แพงเด้อต่อเราคักๆนี่พี่น้องอันนี้เราแถมนี่อันนี้เราแถมเลยพี่น้องเอ้ยเราอันนี้เราแถมว่าง่ายๆว่าใครอยากได้เราก็แถมให้นะครับแม่มันเออแถมแม่มันนี่พี่น้องอยู่ในนี้ยังยังมีอีกเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่โตมันนี่เอานี่โอ้นี่ซิมได้กินได้เลยบ่บ่เบื่อบ่แค่กินเลยลองมากันเลยนี่พี่น้องอืมหวานดิมันหวานเอาคืนแล้วมันหวานหวานรสชาติมันสิหวานคือแม่ค้าหรือบ่บ่รู้ <laughs> เนาะเอาขอให้มันมานเด้อโดยกรุ๊บพี่น้องกรุ๊บอันนี้กรุ๊บของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับกรุ๊บมานี่เออ
เห็นแต่เราในโทรศัพท์ได้
บ่
เห็นเห็นเรื่อยเบิ่งเรื่อยในโทรศัพท์
เบิ่งอยู่เรื่อยเลยบ่
จ้า
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับปิดก่อนรับโทรศัพท์
สามโลสีใช่ป่ะครับ
ฮัลโหล
ค่อยอันแล้วโอ้มันล้นมันล้นเนี่ยว่าค่อยไม่ได้เอา
พี่น้องเดี๋ยวลุงปีเตอร์สิซื้อเอาปลาซิวไปมกมกหม้อพี่น้องนี่ซื้อปลาซิวไปมกหม้อขายที่ไหนนี่ปลาซิวขายที่ไหนปลาซิวตัวนี้
ปลาซิวห้าสิบบาทนะจ้ะ
ห้าสิบบาทบ่
จ้า
อันนี้คือเอาไปแล้วก็ไปมกได้เลยบ่
จ้าหมกไว้หมกได้
มามาเอาให้เนี่ย
เอาถุงให้แล้วเนี่ยปลาซิวเอาน่ะ
แซ่บเด้อปลาซิวอ้าวนะตำเครื่องมกน่ะแซ่บ
ปลาซิวเอาพี่น้องจะเอาไปมกเอาไปมกหม้อมกใส่ผักอีตู่บ่ผักอีตู่ผักอีตู่หัวสิงไข่มันยังแซ่บเพิ่นบ่อยากกินเลยนะคืออยากกินเลยนะพี่น้องคืออยากน้ำอยู่บ่มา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 ย่างไปให้มันสุดซะก่อน อืม อันนี้ก็ยังขายอยู่อาหารลาวๆเฮายังหลายอยู่ ของกินลาวยังหลาย
ใส่ลูกซิปนี่เงินนี่เราอยาก
ไปอยากกิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปไหน
ให้กินไฟซ้ำอยู่ก็ได้นี่จักบาท
โอ้ยอ่อนซ่อนปลานะพี่น้องนี่ นี่ลุงปีเตอร์อ่อนซ่อนปลา ปลาปลาอันนี้ปลานาง ปลานางน้อย ปลา อันนี้ปลาปลายังปลา
ปลานั่งน้อยปลาปลาข้าวคุณพ่อ
ปลาข้าวน้อยบ่ดิ
จ้า
อุ้ยงามขนาดเลยจานละร้อยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยมาทางพี่ปลาเขียดพี่น้องเขียดแม่หนาว นี่เขียดแม่หนาวงามงามงามอืมเอาไปใส่แกงหน่อไม้อีกปะ เนาะ คือสิแซ่บอยู่เลยพี่น้องเอ้ยใส่แกงหน่อไม้คักๆเลย สุดเด็ดเลย มาอีกแล้วคาราบาวแดงเฮาผู้บ่าวคาราบาวแดงเมื่อวานยังเต้นกับเราอยู่
รุ่นมอไซค์น้ำผมบ่ครับผม
ฮะ
รุ่นมอไซค์น้ำผมบ่ครับผม
อยู่ใส่
นี่เราซื้อกินเลยครับ
โอ้ย
กับรุ่นเงินล้าน
รุ่นเงินล้านอีกมื้อนี่
ครับผม
บ้าเอ้ยคักขนาด <laughs> ผู้บ่าวคาราบาวแดง ผู้สาวบ่ได้มาบ่
ผู้สาวอยู่ข้างเทิงครับ
อยู่ข้างเทิงดิ อือหือป่า วันนี้หอยปังพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นหน้านะได้หอยปังนี่ ว่าง่ายๆว่าแต่ยังน้อยๆนี่เขาไปหาเลาะเก็บเอาในไร่ในนาเนาะหอยปังพี่น้องเอ้ย คักขนาดเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเนาะหายากอะไรคู่มือนี่บ่มีแล้ว
แม่น
แต่เดี๋ยวนี้มันทางพุ่นวิวพี่น้องพวก วิวน้ำโขง กับเรือ เออเรือข้ามฟากทางพวกพี่น้อง มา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  ตามมา บอดเห็ดไหม
ขายจังหวัด
อันนี้เห็ดหยังอันนี้ของเห็ดเห็ดบด เห็ดบดเห็ดบดเห็ดบด
ขายจังหวัด
อืม ปลาข้อเนี่ยปลาข้อบ้าที่ถังมาเบิ่งเบิ่ง
จ้า
อืมปลาข้อหน้า
จ้าปลาคอนะ
ปลาข้อหน้าปลาข้อสูบน้องจังสิแหละเนาะ
จ้า
หนูอันนี้ หนูซิ่งหนูหน้า แม่ค้าเนี่ยหนูหยัง
อันนี้บ่
แม่แม่ค้าเนี่ยหนูหยัง
ดูท่า
<laughs> อิ้ว อืม เด็ดนี่ปลานาง แบบ ยังงามๆอยู่เลยเด้พี่น้องเอ้ยแบบสวยๆเลย เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆนะ ส่วนร้านนี้ก็ไปห้างเพิ่งเนี่ยข้าวหลามเนี่ยห้านประจำ ซื้อขนมเมื่อกินตลอดนี่ร้านนี้ เออ อันนี้เอาอันนี้สักบาทฮะ
สามสิบ
ฮะ
ห้าสิบก็ได้ ส่งอาจจะได้ดู
เออเอา
ได้เอาใหม่
โดย มาพี่น้องมาตามมา นี่หมักหมักเกาลัดหมักเกาลัด จุดนี้เป็นจุดที่พี่น้องเพิ่นขึ้นลงนะครับเป็นด่านว่าไงด่านขึ้นลงแล้วก็เอาเครื่องเอาของมาขายที่หม่องนี้นะครับจุดนี้ นะเขามาโซนนี้ก็จะเป็นโซนแนวกิน มื้อนี้เราบ่ได้เอาหอยมาขายโอ้เอามาอยู่เนาะ กินข้าวบ่เจ้าฮะ โอ้กินข้าวนี่ดอก โอ้กินข้าวกับหย่อได้เรา โอ้ยน้ำลายแตกเห็นเรากินแล้วน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย อันนั้นหนังยังฮะ
หนังกบ
หนังกบ เอาไปทอดดิ
แม่นเอาไปทอดไป้ปิ้งก็ได้
โอ ปิ้งก็ได้ทอดก็ได้ เออเอาบ่ ลองมึงบ่ เบิ่งหน้าคือสิบ่อยากลองปานใด <laughs> เออ มาพี่น้องมาหมุนมาหมุนมา เพื่อเห็น ผู้แสผู้สาวพี่น้องเอ้ย โอ้ไม้กวาดเรางามขนาดเลยอยากได้เด้ไม้กวาดนี่ แต่ว่าเราขายส่งบ่ไม้กวาดนี่เนาะ
จ้าส่งจ้าไอ้ราคาส่งคือคือพี่มา
อืม
ขายบ่แพงเฮานะขายคือคือ
เออขายส่งอีกไม้กวาด โอ้ยพี่น้องมึงแม่ค้าแม่ขาย ขายเครื่องขายของกองเอเล่กันเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยหลาย หลายคัก โอ้ยมึงแม่ค้าค่อยมีแต่ผู้งามๆแต่ว่าช่วงนี้เขาไปยุ่งมาได้ครับกำลังยุ่งกำลังขายของขายเครื่องอยู่ เออ ความงามกับว่าได้เมตตาภัยเด้อครับสิบอกให้ เพราะว่ากำลังค้าขายเครื่องอยู่ <laughs> ฮ่า ป้าแม่เหมาไปเฮ็ดยังครับ
แม่นเอาไปอันขาย
เอาไปขายบ่แม่เขาไปขายต่อแบบนี้หรือว่าไปเฮ็ดกับข้าวหรือไปเฮ็ดหยัง
เอาไปเฮ็ดกับข้าวขายค่ะ
เฮ็ดกับข้าวขายเนาะครับเนาะโอ้ ผู้แม่ค้าแม่ค้าคนนั้นพี่น้องจำได้อยู่วะคนนั้น นะน้องหยังเนาะท่านผู้ใดจำได้นะครับว่าเพิ่นซื้อหยัง คอมเมนต์มาเนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องครับบ่เข้าไปยุ่งเพิ่นเพราะว่าเพิ่นกำลังซื้อเครื่องซื้อของขายเครื่องขายของอยู่นะ อู้ปลาอีตุพี่น้อง ปลาอีตุนี่ เด็ดขนาดเลยนี่ โอ้คัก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  โอ้นี่เดี๋ยวมาอยู่มาอยู่ไกลเราแล้วส่องเมืองนานแล้วจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ค้าคนงามคนงามคนงาม สบายดี ขายดีบ่มื้อนี้ ขายดีเนาะโดยโดยเอาส่งหมานเด้อ ส่งหมานร่ำรวยพี่น้องเอ้ย คักคักคักโอ้ ทำผู้กับขายโอ้แม่ค้าเฮามีแต่ผู้คัก บรรยากาศข้างๆตลาดนี่พี่น้องนี่ลุงปีเตอร์เห็นมีวัดพร้อมเลยครับงามขนาด อยากจะไปย่างมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่วัดนี่งามงาม มามาไปเบิ่งจังหน่อยพี่น้องมา พอได้เห็นว่าเออความงามนะครับของการสร้างวัดนี่ก็ สุดยอดเลย อุ้ย อันนี้หอม หอมแบบเป็นกระสอบ อันนี้ขายเป็นกระสอบเลยพี่น้องนี่หอมนี่ เป็นกระสอบกระสอบเลยแบบคนกันไปเลย อืม กระทงกระเทียมมีครบหมดเลยวัดนี่สวยงามขนาดไหนพี่น้องมายืนอยู่มองนี่ ยืนอยู่มองลุงปีเตอร์นี่สิเห็นแบบว่า เป็นพญานาคเป็นวงคือแหวนนี่ เออเป็นวงแหวนแล้วก็มีพระอยู่ทางในเนาะครับเนาะแล้วก็มีพญานาคนำ อันนี้ก็เป็นวัดวัดอยู่ทางอำเภอธาตุพนมเท่านี้แหละติดกับตลาดนัดไทยลาวเลยครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับเดี๋ยวลุงปีเตอร์สิพาไปเบิ่งอีกฟากหนึ่งของตลาดนะครับว่าไงว่าคนละถนนนะครับคนละถนนฝั่งทางนี้กับคนหลายคือกันครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับไป โอ้ทางในพี่ก็หลายเด้อครับพี่น้องทางในนี่เฮาบ่ได้เข้าไปจักเทื่อทางนี้แม่นกระต่ากระยังพี่น้องเอ้ยครับยังที่ยายอยู่ข้าวเม่าพี่น้องนี่โอ้กำลังซิมข้าวเม่าโอ้แซ่บเลยนะเนาะเพิ่นพากันซิมฮะมาแต่ไสนี่
มาแต่ลาว
มาแต่ลาวบ่นี่บ่มาหาซื้อเอาข้าวเม่าเมื่อนี่วะอยู่ลาวบ่มีบ่ข้าวเม่า
โดย โดย กะ
บ่
มีกันอยู่แถวในเมือง
โอ้เอาไปขายในเมืองเนาะก็สิมีหั่นแหละเนาะแต่ว่าเขาบ่เฮ็ดเนาะเนาะเออมามาพี่น้องประเภทว่าอาหารทั่วไปนะครับอาหารทะเลอย่างก็มีขายตลอดนะเออมาพี่น้องมานี่ครับโซนนี้ครับจะเป็นโซนอาหารธรรมชาติอีกคือกันนะครับย่างเข้าไปนิดหน่อยนี่สิเป็นโซนอาหารธรรมชาติว่าง่ายว่าของลาวคือกันครับพี่น้องนี่มาฮอดโซนนี่นี่พี่น้องผักบุ้งผักบุ้งโลละสิบห้าบาทบ่อ๋อโลละสิบห้าบาทแม่กับลูกบ่นี่มันนึกว่าเอ้ยกับน้องแม่กับลูกเอาติ๊บข้าวมาสานพร้อมอยู่บ้านใดนี่
บ้านหัวขัวจ้า
หัวขัวใต้หัวขัวเหนือยังคันบ่อำเภอเรนูปาดหัวขัวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบ้านหัวขัวเอาผักบุ้งให้แหน่จักมัดหนึ่งครับอันนี้น้องอย่างก่อนนะนี่
น้องแจ๋วค่ะ
น้องแจ๋วน้องแจ๋วกับสานติ๊บข้าวเป็นเนาะโอ้ผู้ใดสอนให้ฮะ
แม่
แม่นี่บ่สอนให้เออคือบังคับบ่ฮืออยากเฮ็ดเอง
ก็ไม่โดก็ไม่เชิงว่าบังคับค่ะ ก็อยากทำเอง
เฮามีเวลาว่างก็เฮ็ดซอยแม่ไปนี่บ่
จ้า
โอ้บัดที่นี่เฮาเฮ็ดสานติ๊บข้าวนี่เพิ่นให้เฮาหน่วยละเท่าใดราคาสาน
ก็เอามาขายก็แล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่
โอ้เฮาสานเองเรามาขายเองบ่ได้เฮ็ดส่งบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
ก็ค่ะมันได้หลายกระส่งอยู่
โอ้ถ้าเฮ็ดได้หลายก็ส่งพร้อม
ถ้าเจ้าใหญ่ส่งอยู่
เออคือยังกำลังสานอยู่นี่หน่วยใหญ่ๆไปซ้ำนี่ฮะประมาณเท่าใด
ก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอ๋อติ๊บข้าวบ้านเฮาเนาะอืมจักบาทอันอันนี้สิบถุงละยี่สิบเนาะนี่ไหมนี่ไหมผักบุ้งนี่เท่าใดมันละสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ยอืม ลุงปีเตอร์มีเหรียญอยู่ เอาเหรียญให้เพิ่น สิบห้าบาท โอ้ หลายๆอย่างพี่น้องมื้อนี้ ผักครบ ไปแล้วครับ พี่น้อง มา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  โอ้ย อย่างบัดนี้ ขนม หนังเค็ม มามาตามมาพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็หลายได้ของ บักส้มบักเสริมมีครบเบิด ผัก บักพริก บักพาย
เออกระยาเราไปตัดเอากระยา
อืม พี่น้อง กิโล กิโลก็มีห้าสิบบาทกิโลแล้ว
เอาลูกมานำบ่มัน
ครับ เอาลูกมาพร้อมมื้อนี้
หล่อคือพ่อเนาะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม ตามมาครับพี่น้อง ตามมาครับ โอ้ หนังส้มตีนงัวพี่น้อง นี่ส้มตีนงัวเนี่ยถุงละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บขนาดนี้ ส้มตีนงัวนี่แซ่บ อันนี้อาหารลาวๆเฮานี่ครับ มีผักกระเดา บักเข่งเนาะ จิหล่อ ส้มหยังฮะ ส้มหมู โอ้ เขียดแม่ เขียดแม่หนาวบ่นี่ เขียดแม่นาวพี่น้องเบิ่งนี่ นี่มาแบบนี้เลยเด้ เขียดแม่นาวฮะ อืม คัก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  มาพี่น้องมา หาไม่เท่าก่อน เอากระเทียมให้แหน่
เทียมเลยจ้ะ
กระเทียมแกะนี่ ตัวนี้ แล้วก็หอม
อ่ะสิไปใช่เดี๋ยวนี้ ถึกเล็กบจุกคนนี้วะ ถึกเล็กบจุกคนนี้วะ ยังเหลืออะไรไปไหนเขาเป็นนี่จ้ะ
คือสิหลายเนาะ
เดี๋ยวอะไรมาก่อนเด้อ
จ้ะ
เอาหอมน้ำได้ไหม
ได้ครบแล้วบ่ของนะ
เหลืออยู่อันหนึงบ่แม่นเอาลอกไปไปรถแล้วบ่
เออเขาแบกไปบางนึงนี่ มีโลนึงวะ
ครับ เป็นไงมื้อนี้ขายดีอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
ขายจนส่งจนเบิด
โอ้ มื้อนี้เน้นขายส่ง
เออเจ็ดแปดวันนี้ก็ขายดี
ขายดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิดเลยพุ่นน่ะของจนว่างเลยบ่มีของขายแล้ว ขายดีคัก เป็นจั่งใดแม่
เป็นร้อยเนาะ สี่สิบใส่หกสิบ แถม
พอแล้วมันหลาย
จ้าจ้า
ครบพี่น้องเลาะตลาดมื้อนี้ลุงปีเตอร์ซื้อเอาครบเครื่องเลย ทักผักทั้งหญ้าอุดหนุนกันแบบเต็มพิกัดเลยมื้อนี้ไปเมื่อเงินเบิดละเมื่อ สวย แม่ค้าตำบักหุ่งพี่น้อง บ่ได้เซาตีนเซามือ พู้นน่ะเบิ่งดูกำลังตำอยู่น่ะก็ได้ คักอีหลีได้ยังวะ อืม สบายดี
สบายดีค่ะได้อะไร
ใครได้กี่หล่อ
อันนี้นะห้าสิบตัวร้อยหนึ่ง
เอาห้าห้าสิบตัวบ่
จ้า
มันสิฮอดบ่ละร้อยนะ
บ่ฮอดก็บ่เป็นหยัง
สองสี่หกเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีเหรียญอยู่ โอ้ย โอ้ยบ่ฮอด
ที่รอก็อยากเอือดแหละ
นี่ได้แค่นี้เด้ อันนี้เงินลาว เอาบ่เงินลาว
บ่เดียว แปดสิบเก้าสิบ
พออยู่อะ
ไม่
สองสี่หกเจ็ด
เจ็ดขาด
เจมีอีกไหม
คะ
บ่มีโอนได้บ่ล่ะโอนที่หลังได้บ่
ได้
เนาะเดี๋ยวโอนให้ตืมเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
เอาไปจังโอนมากก็ได้
เออเดี๋ยวสิโอนให้ที่หลัง
ค่ะ
มาที่รอ บ่แม่นสิโอนไปให้ได้ที่รอก็ได้ ครบเลยครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนมครับบัดทีนี้ ยังเหลืออีกประมาณห้าสิบเมตรครับย่างไปให้มันสุดตามลุงปีเตอร์มาครับว่ามันมีอย่างเหลืออีกเฮาสิซื้อเมื่อให้มันหมด <laughs> เลือกอีหยังนี่ฮะ บ่ กุ้งบ่ โอ้เราเลือกกุ้งเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปาด จักโล หนึ่งกิโลพอดี ซื้อไปกินอยู่ไส
อยู่บ้านจ้ะ
บ้านใด
อยู่ลาว
อยู่ลาวพุ่นว่ะ
แม่นอยู่ฝั่งนั้น
อยู่บ้านหยัง
อยู่ดงมะแงวเจ้า
ดงบักแงว ใกล้ๆกับอันนี่บ่ใกล้ๆกับธาตุพนมเฮานี่บ่
อ่า ใกล้อยู่
ใกล้อยู่เนาะ น้องอีหยังนี่ ฮะ
ชื่ออ้อยเจ้า
น้องอ้อยเนาะโดยขอบใจเด้อ น้องอ้อยน้องอ้อยเรามาเลือกซื้อกุ้งพี่น้องเอ้ยเราเราเลือกเลือกซื้อกุ้ง มาจากดงบักแงวพี่น้อง คักขนาดเลย ย่างมาพอดีพี่น้องมาฮอดหม่องเครื่องจักสานก็เลยมาพ้อสาวงาม สองสาวมาเลือกทิพเข้าอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
มุกดาหารสาวมุกดาหารจ้าสาวมุกดาหาร
ฮะ สาวมุกดาหารบ่
จ้า
โอ้เพิ่นเลือกกำลังเลือกทิพเข้าเอาไปเฮ็ดหยังครับนี่ทิพเข้าแบบนี้
ไปวัดค่ะ
เอาไปวัด อันนี้ผู้สาวมาแต่บ้านใดครับนี่
บ้านทุ่งผาขามค่ะ
ทุ่งผาคาม
อำเภอหนองสูง
อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเนาะ
แม่นค่ะ
มาจากคนครับมื้อนี้
มาสองคน
มาสองคนนี่บ่
ค่ะ
โอ้กับผู้ที่ยืนอยู่หั่น
สาวนคร
อันนี้สาวนครเพิ่นพามาเพิ่นพามาเลาะบ่
ใช่ค่ะ มาเลาะตลาดลาว
มาเลาะตลาดลาวเด้อพี่น้อง
มาหาติบข้าวไปวัด
หาทิปเข้าไปวัดอืมสงสัยลุงปีเตอร์สิได้เลิกเฮ็ดอาชีพยูทูบเบอร์แล้วครับ
ซับเพิง
สิไปบวช
ซับเพิง
เอ๊ะเอ๊ะ
ซับ ซับเพิง
ซับเพิงแปลว่า
สวยจริงๆ
สวยจริงๆโอ้ซับเพิงบ่โอ้สวยจริงๆคือซับเพิงเนาะยึดติ๊บเข้าหรือว่าคนซื้อสวยครับพี่น้องครับคอมเมนต์มาให้ลุงปีเตอร์นี่นะครับเด้อ
ติบข้าวสวย
เออเออคอมเมนต์มาให้เนี่ยครับระหว่างติ๊บเข้ากับน้องน้องหยังครับนี่
อันนี้ค่ะ
น้องแอนนี่
จ้า
อ้าวระหว่างติบข้าวกับน้องแอนนี่
สวย
อันใดงามกว่ากันครับพี่น้อง
อันไหนสวยคะ
อันไหนสวยตัดสินใจให้เพื่อนเนี่ยครับพี่น้องโอเคขอบคุณน้องแอนนี่นะจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคันตาหักคันงามคันเป็นตาแพงครับกำลังใจให้ลุงปีเตอร์กับน้องแอนนี่นี่นะครับเด้อบริเวณธรรมดาเด้อครับเพื่อเฮาสิได้มาพบมาพ้อกันนี่ครับชีวิตเฮาในการเดินทางของชีวิตมันก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวของมันเป็นไปนะครับโอ้โหพี่น้องคนกำลังหุ่มซื้ออยู่แย่งกันซื้อปลาเนี่ยปลากดทิบเข่าทิบน้ำผักผักหอมมันนี่ปลาหลายเลยพี่น้องเลยปลาหลายคักอีหลีทีมงานขูด
กันอีกแล้ว
ทีมงานขูดรีด
โอ้ทีมงานขูดรีด
อืม
มามามานั่งให้ขูดรีด
กินบ่ <laughs> นี่พวกงานมาสั่นนี่เบิ่งนี่ไปลองปลาปลาตองแล้วบักใหญ่ๆเออ
ลูกค้าครับ
โอ้อันนี้ปลาหยังอันนี้
ปลาเสาครับ
ปลาเสา
เอาไปก้อย
โอ้ปลาเสาเอาไปก้อยพี่น้องตัวบักใหญ่ๆเลยคุณเนาะโอ้คัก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 ปลาเสาว่าซั่นเออเบิ่งเนี่ยไปดูทางแม่ค้าทางพวกกับโอ้โหพุ่นขายจนสิเบิดอะไรมื้อนี้โอ้นี่ขายดีอีหลีแม่ค้านี่พากันกินข้าวปุ้นจนแซ่บๆอยู่ว่าข้าวปุ้นฮะ
บ้าน
ยังบ่กินเนาะอืมพี่น้องสิเบิดอะไรเครื่องของขายสิเบิดแล้วเพราะว่าขายดีมื้อนี้ขายดีขายดีขายดีคักมื้อนี้อันนี้กับปูนากับปูนาเนี่ยเออปลารสนี่พี่น้องคักขนาดเลยปลารส
กบแล้วนะจักบาท
อันนี้เอี้ยนพี่น้องเอ้ยเอี้ยนอันนี้ส่วนนี้แม่ค้าครับแม่ค้าคนงามแม่ค้าอยู่บ้านใด
บ้านหัวบึงท่าค่ะ
หัวบึงท่าโอ้มาขายคือดูอยู่วันนี้นี่คือหากนมา
ปิดเทอมมาช่วยย่าค่ะ
ปิดเทอมก็เลยมาช่วยย่าโอ้น้องอย่างนี้
น้องฟาร์มค่ะ
น้องฟาร์มป้าดน้องฟาร์มหนาหักอยู่พี่น้องเอ้ยมาขายช่วยย่าช่วงปิดเทอมน้องฟาร์มเรียนอยู่ใส่
เรียนอยู่มอนครค่ะ ครูภาษาไทย
เป็นครูว้ายคุณครูคนสวยเลยพี่น้องเด้อขอบคุณน้องฟาร์มครับคุณครูคนสวยคุณครูคนงามครับนี่คือเรื่องราวของตลาดนัด ไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับพี่น้องครับก็หวังว่าพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับจะได้รับความสุขนะครับแล้วก็ได้เบิ่งตลาดแบบเพลิดเพลินใจไปนำกันกับลุงปีเตอร์นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับที่เขามาคอมเมนต์เขามากดไลค์มากดแชร์ให้นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ให้ลุงปีเตอร์เนาะก็จะได้สู้กันต่อไปนี่แหละครับไปนำกันครับพี่น้องอย่าถิ่มอย่าป้ากันได้ละกันว่าก็ได้หักแพงคือเก่าครับ พบพ้อกันวิดีโอหน้านะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ปะโลงโปงเปงจวดสวัสดีครับ